นี่เรามาอยู่ ตลาดนัด ฝั่งมาเลเซียนะฮะ ใกล้กับชายแดนไทยฝั่งเบตงนะ มาดูว่าเขาขายอะไรกันบ้างฮะ Ayam. Ini gapo ni? Hah? Pek ni jualอะไร Wak macam mana ni?
อันนี้เขากดใส่
อ๋อ
Roti.
Gapo? Buntung payung. Butu payung. Oh, butu.
แล้วไปกินไง
Payah di macam mana? Mau masak dah. Tengok orang masak dah. Mana? Oh, tera, tera, tera.
Terai, nak terai. Nak terai.
Ha, terai. Terai, ha, terai, terai. ลองชิม
Tiga
Satu kan?
Satu, satu.
Tak apa, tak apa.
Oh, ni tak apa.
Ambil satu ini terai. Terai macam
Bayar, bayar, tak apa, tak apa.
Oh, oh.
Okey.
อร่อยไหม
Okey, ambil.
Ambil.
Ya, ambil. Ha, makan. Ya, betul.
Tak bayar, tak apa.
Satu ah. Satu lah.
3 ringgit. อร่อยประมาณไหน อร่อยไหม
มันเส้นก๋วยเตี๋ยว
Lepas tu?
แล้วก็มีน้ำตาลแล้วก็มะพร้าว
Eh, dah, dah, tak apa. Rasa
je.
Ya. แปลกดีครับ มันเหมือนเส้นก๋วยเตี๋ยวอ่ะ ใส่น้ำตาลแล้วก็มะพร้าว ตู้มายอง ตู้มายอง <laughs> แปลกดีเว้ย ของกินจากมาเลเซียนะครับ อันนี้อะไร เคบับ เป็นมะตะบะ มะตะบะนะฮะ ไก่ทอดก็ปกติแล้วนะ ไก่ทอดนะฮะ กระปุก Nasi lemak ya. Nasi lemak. น้ำนะฮะ น้ำก็จะขายแบบนี้นะ ใส่ในถังใหญ่แล้วก็ใส่น้ำแข็งลงไป เป็นกระโปะ บาละกระโปะ ลูกชิ้นก็นะ คนบ้านเรานี่เป็นไก่ย่างนะ สเต็ก เป็นซาลาเปานะ ส่วนโรตีเขากินกับอะไร กินกับไส้นะ ต่างๆ เป็นสเต็กนะ ไก่ย่าง เป็นขนมเบื้องของเรา มะยงเต้าหู้ ก็จะกินกับน้ำอะไรนะ น้ำจิ้มของมันอะ ยงเต้าหู้ใช่ไหมแกอะ <laughs> นี่เป็นข้าวผัด
นี่
โกแรง ก๋วยเตี๋ยวผัด มีผัด
ก๋วยเตี๋ยวกระทะยักษ์
ไก่ทอด มีผัดมาม่าผัดเนี่ย จะเป็นห่อ ก็ห่อหนึ่งประมาณ 30 บาท 3 เหรียญนะ เปรียบเทียบง่ายๆ
บิน โอเค นี่
บ้าบิ่น ไทยแลนด์
บ้าบิ่น
บ้าบิ่น Ini panggil pun cucur, sini cucur tak? Cucur, cucur
อันนี้ดอกบัว
ไทยแลนด์
เพราะว่าอะไรวะ
Kalau อยู่ที่ไหน
อ๋อ แบงคอก
แกอยู่แบงคอก นี่ปัตตานี Ini gapo ni? เต้าหู้ เต้าหู้ฟอง
นี่ไง อะไรวะ เต้าฮวย
เต้าฮวย ใช่
เต้าฮวย
Ini ada di sini.
มีเหมือนกันแหละ
Di sini ada, tapi tak ada di rumah. Ya, terima kasih. Ya.